สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้พามาเอาบุญนะคะ อันนี้เป็นโรงทาน มีเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวข้าวกล่องนะคะ เป็นกะเพรานะคะ ข้าวกะเพรา เอ่ออนุโมทนาบุญด้วย ตรงนั้นก็จะมีขนมจีนนะคะ มีขนมจีนแล้วก็มีอ่าคุกกี้ แล้วก็มีข้าวต้มผัด สาธุโมทนาบุญนะคะ ยายทุกท่านนะคะอยู่ที่อ่าวังของอาจารย์โอ อาจารย์โอพันล้านนะพันล้านเอาพันล้านไปเลย นี่มีเจ้าภาพยังไม่แต่งตัว ก็น่าอยู่มากค่ะ สถานอ่าวังแห่งนี้ แล้วก็เป็นการเปิดเปิดองค์ปู่ ปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณรุ่นท้าวปลดหนี้พันล้านนะคะ สวยมากสถานที่ นี่คือทางเข้ามา โอ้ น่าอยู่มากค่ะ ร่มรื่นมากเลย อืม ก็ในความศรัทธานะคะ ในความเชื่อนะคะของอ่าแต่ละคนเนาะ เชื่อในบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อ่าเรานับถือและกราบไหว้บูชานะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมองค์ปู่ค่ะ อันนี้เป็นทางที่เราจะเดินเข้ามาในวังนะคะ ด้านหน้าจะมีองค์ปู่เพิ่งมาเมื่อวานนี้ค่ะ มา มาเมื่อวานนี้ก็วันนี้ก็ทำการเปิดเนตร แล้วก็อัญเชิญองค์ปู่ท้าว อ่าเวสสุวรรณนะคะ เป็นรุ่นเท้าปลดหนี้พันล้านนะคะนะคะ ก็ใครเห็น ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์แรงบุญร่วมกัน ร่มรื่นมากค่ะ สงบร่มเย็นเป็นอ่าท่านเปิดเป็นอาสมนะคะ อาสม อาสมฤาษีนะคะ เป็นอาสม เทพฤาษีหรืออะไรนี่แหละ <laughs> เพราะว่าก็ทำทำป้ายอยู่ด้านหน้าเนาะ เป็นครั้งแรกที่ยาสีได้มาตรงนี้นะคะนะภพภูมิแห่งนี้ ร่มเย็น คือเข้ามาเห็นปู่นี่คือขนลุกเลย <laughs> ขนลุกเลยขนลุกเลย อ่ะ มาชม อ่ะองค์ปู่ที่ท่านทรงเสด็จมาเมื่อวานนี้นะคะ นี่คือทางประตูทางเข้าในวังของอ่าท่านอาจารย์โอพันล้านนะแต่ห้าสิบล้านพันล้าน <laughs> เราก็เอาเยอะๆนะพูดเอาตามคำพูดแล้วนี้ค่ะ สวยงามมากอ่าเป็นองค์สีเขียวทองนะคะ สวยงามจริงๆ <laughs> สาธุเป็นรุ่น เท้าปลดหนี้พันล้านนะคะ อืม เครื่องบรรณาการเครื่องบวงสรวงก็ครบครันมากนะคะ คือต้อนรับองค์ปู่ แล้วก็เป็นการบวงสรวง อ่า รับพระองค์ท่านนะคะ อ่า ปู่เท้าพันล้าน ปลดหนี้พันล้านนะคะ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ตั้งจิตอธิษฐานภาวนา วันนี้เราจะมาเปิดเนตร อ่า องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ งามมาก งามจริงๆอ่า สาธุ สาธุ ขอให้ลูกหลานทุกคนร่ำรวยเด้อ สุขภาพแข็งเหียแข็งแรง เงินมากมี สมบัติมากมาย โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาหา สาธุ สาธุ สาธุ